คนส่วนใหญ่เหมารวมว่าไขมันไม่ดีต่อรูปร่างและสุขภาพ ทั้งๆที่ไขมันทั้งหมดไม่ใช่ผู้ร้ายครับ ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังอาจทำให้คุณไม่พอใจรูปร่างตัวเองในตอนนี้ แต่นี่คือไขมันที่ไม่เพียงแต่อันตรายน้อยที่สุด แต่ยังดีต่อร่างกายมากด้วยครับ เพราะเป็นเนื้อเยื่อหลักที่หลั่งเลปติน ซึ่งคุมความอยากอาหาร และเพิ่มการเผาผลาญของร่างกาย อีกทั้งยังหลั่งอะดิโปเนคตินที่ต้านการอักเสบ และการเกาะตัวของไขมันบนผนังหลอดเลือดด้วยครับ ส่วนไขมันที่สะสมในสะโพกและต้นขา ที่เป็นเนื้อเยื่อไขมันที่มีกรดไขมันโอเมก้าทรีสูง ที่จำเป็นต่อการสร้างสมองทารก อีกทั้งเป็นเนื้อเยื่อไขมันที่หลั่งกรดปามิโตเลอิก ที่ทำให้เนื้อเยื่อต่างๆไวต่ออินซูลินครับ สำหรับคุณผู้หญิงการมีไขมันสะสมในบริเวณนี้ นอกจากจะบอกว่ามีการเผาผลาญที่ดีแล้ว ยังช่วยคุณสุขภาพดีด้วยครับ